ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับดีปังนะครับอันนี้เป็นขนมปังนะครับซื้อจากที่วิลล่านะครับในราคา 29 บาทนะครับโอเคครับก็แกะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ระวังนะครับมันจะมีซองด้วยนะครับแล้วก็กันชื้นโยนทิ้งให้เด็กๆอยากกินนะครับนี่ชิ้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย29 บาทคุ้มอยู่นะเนี่ยชิ้นเป็นอย่างเงี้ยที่สำคัญนะครับแกะมาแล้วกับกลิ่นหอมส้มอ่ะอันนี้คือรสส้มนะครับกลิ่นหอมมากยอมรับเลยแล้วก็นุ่มด้วยนะครับนุ่มอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ให้ดูนุ่มอย่างนี้นะครับแต่นะครับก็เขียนว่าก่อนกินนะครับเนี่ยจะต้องเข้าไมโครเวฟนะครับ10 ถึง 20 วิก่อนนะครับโอเคงั้นเราไปเข้าไมโครเวฟกันเลยนะครับ โอเคครับก็คือเขาเขียนว่าให้เข้าไมโครเวฟ10 ถึง 20 วินะอันนี้พี่เอาต่ำสุดก็สัก30 วิแล้วกันโอเคระหว่างที่รอนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับว่าของ29 บาทเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเพราะส่วนมากกันอย่างนั้นเนี่ยประมาณสักเราจะซื้อกันประมาณสัก15 บาทเท่านั้นนะครับแล้วมันเขาขายกันแพงเรามากกว่า2 เท่ามาเราก็จะลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอย่างแรกนะครับมีแป้งสาลี 41% นะครับ แผ่นไส้รสส้ม 16.7% นะครับน้ำตาล 8.2% เนยขาว 8.2% ไข่ไก่ 6.1% นะครับยีสต์ 2.7% ผงเวล 1% นะครับแล้วก็น้ำเชื่อม 1.2% นะครับโอเคครับส่วนประกอบก็มีประมาณนี้นะครับแต่ว่า คือประทับใจอ่ะคือ29 บาทเราก็รู้สึกคุ้มนะครับเพราะเราแกะมาปุ๊บเราได้กลิ่นหอมนะครับก็กลิ่นหอมอ่ะโอเคครับโอเคได้เวลาละเดี๋ยวพี่เราออกมานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังที่เขาเขียนตรงนี้นะครับว่านะครับควรเพิ่มความอร่อยนะครับต้องเข้าไมโครเวฟนะครับผมโอเคครับผม เฮ้ยเวฟแล้วกลิ่นมันหอมขึ้นนะโอเคนะครับไอเนี้ย โอเคนะที่เขาเขียนว่าเนื้อฟูนุ่มอร่อยเต็มคำเนี่ยเดี๋ยวจะลองชิมว่าได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆหลังจากที่เราเวฟไว้เนี่ยกลิ่นส้มมันหอมขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาตินะครับแต่ตรงนี้เขียนว่าอุ่นไป10 ถึง 20 วิในไมโครเวฟเขาก็ไม่ได้บอกว่าไฟอะไรนะแต่พี่ใช้ไฟต่ำสุดนะครับแล้วก็เพิ่มมันไปประมาณสัก40 กว่าวิอ่ะ จุ้ย นี่ขนาดใช้ไฟต่ำสุดนะเฮ้ยแต่มันหอมอ่ะหอม ดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครใช้ช่องต่ำสุดนะครับแล้วก็นิ่มด้วยอ่ะใครใช้ช่องต่ำสุดนะครับก็ อย่าลืมนะครับใช้20วิตามที่เขาแนะนำพอพี่อันใส่ไป40วิให้แต่มันเก็บความร้อนได้ดีมากขนาดนี้เหรอนี่ดึงๆโอ้โหเฮ้ยนิ่มมากอ่ะนิ่มมากนิ่มมาก หอมอ่ะ ให้ดูนะครับแต่มันนิ่มจริงๆอ่ะเนี่ยดูนะครับเนี่ยแล้วก็มีไส้เป็นแนวแถบๆนะครับมันไม่ใช่มีไส้แบบไส้ทั่วไปนะครับอันนี้คือไอ้ไส้แยมเนี่ยมันเคลือบไปกับขนมปังนะครับไม่ใช่แบบว่าตรงกลางมีไส้ของส้มออกมาไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นเส้นๆอยู่แล้วนะครับนี่เคลือบมาอยู่กับขนมปังโอเคครับคราวนี้ก็เป่าลมแล้วกินรสชาติ ก็หอมนี่ยอมรับ ก็ได้นะ เรียกอะไรอ่ะ คือ ของแรกขนมปังนิ่ม คราวนี้ หอมแล้วก็อร่อย รสส้มได้ แต่ อันนี้บอกเลยครับมันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วล่ะเพราะของพี่อั้นเนี่ยจะชอบขนมปังที่มันแบบเป็นแยมพอมันมีแยมสตรอเบอรี่ออกมาเนี่ยพี่อั้นรู้สึกว่ามันเอ๊ะขอโทษนะครับรสส้มถ้ามันมีแยมส้มออกมาเนี่ยมันจะได้แบบรสชาติส้มจริงๆไงแต่อันเนี้ยก็ทำเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นแบบอะไร เห็นไหมครับมันรวมกันเนี่ย กับของขนมปังไปดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้แบบรสส้มอ่อนๆขึ้นมาน่ะถามว่ามันก็จะมีคนที่ชอบแบบแนวนี้ไหมมันก็มีนะมันก็จะแต่ว่าของคนไทยอ่ะพี่ว่าเราจะชอบแบบไอ้เป็นพวกไส้แยมมากกว่านะครับเพราะว่า ของเราอ่ะจะติดรสชาติแบบขนมปังข้างในเป็นไส้แยมไงแต่ว่าถามว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็กินอย่างเงี้ยนะเพราะมีคนเคย ซื้ออย่างเงี้ยคล้ายๆมาฝากพี่จากญี่ปุ่นเขากินอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กินแบบแยมบ้านเรานะครับดังนั้นก็คือมันเป็นลักษณะของความชอบแล้วแหละตามวัฒนธรรมนะว่าของคนไทยทำเนี่ย มันจะต้องมีแยมส้มอ่ะแยมส้มเลยแต่ของญี่ปุ่นนะครับเขาจะเป็นกินอย่างนี้นะครับโอเคมันก็เป็นเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรมอ่ะโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเป็นแบบ ถ้าเกิดใครชอบกินแบบคนไทยเพื่อนบอกเลยครับคุณเตรียมแยมส้มมาจิ้มด้วยอร่อยมากเพราะขนมปังมันแบบนิ่มแต่ถามว่า ถ้าใช้ตามมาตรฐานญี่ปุ่นอย่างนี้มันอร่อยไงเพราะเขาไม่ได้กินแบบคนไทยนะที่มันเป็นแยมอยู่ข้างในนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าอร่อยนะครับคุ้มที่จ่ายไปอยู่29 บาทก็โอเคใช้ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยนะ